นี่แก กล้าดีไงมาพิงรถฉัน
คุณมาได้สักทีนะคะ
มาพิงรถฉันไม่พอยังกล้าเอาของมาวางใส่รถฉันอีก
ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ค่ะ
เช็ดแค่นั้นจะสะอาดอะไรล่ะ แกรู้ไหม รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ แกถอดเสื้อของแกออกไปเช็ดรถฉันเลยนะ เช็ดให้สะอาดล่ะ เช็ดให้ดี ให้สะอาดด้วย
สะอาดหรือยังคะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว แกเห็นไหม รถฉันเป็นรอย จ่ายค่าเสียหายมา ค่าซ่อมสองหมื่น
อะไรนะคะ ฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่มีค่าเสียหายงั้นเหรอ แล้วแกก็ก้มไปกินมาม่าให้มันหมด ฉันถึงจะหายโกรธ เร็วสิมัวทำอะไรอยู่ เร็ว
คุณไม่ต้องทำคุณหวานคุณทำอะไร นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
เออ ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะ ทำรถเจ้านายเปื้อนไปหมด ฉันก็เลยสั่งสอนนิดหน่อยค่ะ
เปื้อนนิดหน่อยเอง ทำไมคุณถึงทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ถึงกับให้เขาต้องกินของที่ตกไปแล้ว อ้าวไหน คุณลองกินสิ กินสิ
คุณคะ รถคันนี้เป็นรถของคุณเหรอคะ
ใช่ครับ
ฉันขอโทษนะคะ ที่ทำรถคุณสกปรก
อ๋อไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้มันเล็กน้อย ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับถึงได้เป็นแบบเนี้ย
เอ่อ คือว่า เฮ้ยนี่จะทำอะไรนะ
เป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆด้วย ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นของสำคัญในรถของผมคงต้องหายหมดแน่ๆ แล้วทำไมคุณไม่บอกเขาไปตรงๆล่ะครับ
ฉันก็อยากจะอธิบายนะคะ แต่เขาไม่เปิดโอกาสให้ฉันได้อธิบายเลย และที่ฉันยอมเขา เพราะฉันไม่อยากมีปากเสียง ฉันคิดว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ยอมเปิดใจ รับฟังเหตุผลของคนอื่นหรอกค่ะ
อืม แล้วคุณทำงานที่ไหนครับเนี่ย
ฉันทำงานที่ร้านอาหารตรงซอยข้างหน้านี้เองค่ะ แต่ว่าตอนนี้ร้านกำลังจะปิดตัวลง พรุ่งนี้เป็นต้นไปฉันก็คงจะตกงานแล้วค่ะ
งั้นเอางี้ไหมครับ คุณมาทำงานตำแหน่งแม่บ้านที่บริษัทของผมไหม
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้คุณเริ่มงานได้เลยนะ ส่วนคุณจำไว้เป็นบทเรียนแล้วกัน คราวหน้าคราวหลังก็อย่าให้มีอีก ถ้ามีอีกคุณได้ไปทำงานที่อื่นแน่ๆ ส่วนโบนัสปีนี้ก็ไม่ต้องเอาแล้วกัน ถือว่าเป็นบทลงโทษที่คุณทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง เข้าใจไหม ยังคุณยังไม่ขอโทษเขาอีก